Auto Jam Holiday
สนับสนุนรายการโดย Toyota Motorsport 2014 นิตยสาร C-Max ค่ะ Off-Road Trophy
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Auto Jam Holiday นะคะ ทาง Modern Night TV ยังคงอยู่กับโอกันต่อ แล้วตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชื่นชอบ เรื่องราวของการแข่งขันรถยนต์ในรายการทางเรียบ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่มีแฟนคลับเนี่ยชมกันทั่วประเทศเลยนะคะ คือการแข่งขันรถยนต์ในรายการ Toyota Motorsport 2014 ปิดฉากไปแล้วในสนามที่ 5 ค่ะ ที่ริมชายหาดบางแสน บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวโอและทีมงานเนี่ยจะเอาภาพบรรยากาศการแข่งขันในวันนั้น มาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อม ๆ กันนะคะ พี่หมีเขาก็จะชมด้วยนะคะ นี่พี่หมีบอกมือหน่อย นี่ ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ สนามสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ที่หลายคนคงจะติดตามกันมาตลอดทั้งฤดูกาลนั่นก็คือการแข่งขันในรายการ Toyota Motorsport 2014 นั่นเองค่ะ แล้วล่าสุดก็คือภาพบรรยากาศของการแข่งขันในสนามที่ 5 โดยมีคุณสนธยาคุณปลื้มประธานจัดการแข่งขัน รายการบางแสน Thailand Speed Festival 2014 ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดชลบุรี และคุณวิเชียรเอ็มประเสริฐสุข รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด ร่วมกันเปิดการแข่งขันท่ามกลางผู้ชมแน่นขนาดริมชายหาดบางแสน และในปีนี้นะคะมีการสร้างสีสันด้วยดาราชื่อดังเมืองไทยหลายคน อย่างเช่นไผ่พาทิตย์สิทธิ์ตันติพิสิทธิ์กุล กวาง AB Normal สิริสินโชติวิจิตรและสาวสวยอย่างนาตาลีเดวิส รวมไปถึงต่ายชัชดาพรธนันทาเข้าร่วมการแข่งขัน รวมไปถึงยังมีนักแข่งจากโครงการ Toyota Racing School มาร่วมการแข่งขันด้วยนะคะ การแข่งขันทั้ง 3 รุ่นประกอบไปด้วย Toyota Vios One Make Race Class C Toyota Vios One Make Race Lady Cup และ Toyota Corolla Altis One Make Race Class B โดยมีการใช้เส้นทางริมชายหาดบางแสน แหลมแท่น เขาสามมุก ระยะทางอยู่ที่ 3.7 กิโลเมตรค่ะ โดยสนามนี้นะคะ Toyota ก็ยังคงพกพาเอาความสนุกสุดมันภายใต้ธีมที่มีชื่อว่า Fast Fun Fest ที่รวบรวมความมันแบบจัดเต็มของความเป็นมอเตอร์สปอร์ต และกิจกรรมความบันเทิงมากมายที่รวมไว้ในงานนี้งานเดียว รวมไปถึงการโชว์สไตล์สุด fun กันเลย ระวังคุณผู้ชมจะฟินไม่รู้ตัวนะจ๊ะ สำหรับการแข่งขันในรายการ Toyota Motorsport ในปีนี้ หรือว่าปี 2015 เนี่ยนะคะ จะไปเจอกันที่ไหนนั้น คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข่าวสารได้ที่ www.toyotamotorsport.net หรือสนใจที่จะเรียนรู้การขับขี่อย่างถูกวิธี ก็สามารถที่จะติดตามได้ที่ www.toyotaracingschool.com และช่องทางสังคมโซเชียลกับ Facebook www.facebook.com/toyotamotorsportthai
ถ้าเอาอยู่สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้สุดๆ
ปิดฉากความมันกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะ กับการแข่งขันรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อ ชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินดามาตย์ผู้ชนะของทั้ง 4 รุ่น รุ่นปีกนก รุ่นคานแข็ง รุ่น Open B และรุ่น Open A จะเป็นใครกันบ้างนั้น ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
บริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด จัดทริปฉลองแชมป์รายการ Isuzu Thailand Master 2014 เหินฟ้าอวดวงสวิงไกลถึงกวางโจวประเทศจีน กับแพ็กเกจตีกอล์ฟพิเศษ 4 วัน 3 คืน ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นสบายๆ ณ สนามกอล์ฟสุดหรู Dragon Lake Golf Club เมืองกวางโจว
ค่ะการแข่งขัน Isuzu Thailand Master นะคะ ปี 2014 นี้เป็นปีที่ 8 แล้ว ทาง Isuzu ได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งเลยจากประชาชนผู้สนใจทุกท่าน แล้วก็ลูกค้าผู้ใช้รถบรรทุกของ Isuzu ด้วยค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าทุกท่านจะให้ความสนใจสนับสนุนกิจกรรมของ Isuzu โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Isuzu Thailand Master ซึ่งมีรถยอดนิยม Isuzu Mu X เป็นรางวัล Hole in One ทุกสนามค่ะ อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของ Isuzu Thailand Master จากรายการนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมคะเนื้อหาที่น่าสนใจในรายการของเรายังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าโอสัญญาว่าจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของกิจกรรมการแข่งขันในรายการแรลลี่รายการดีๆ ที่เราใช้ชื่อปีนี้เนี่ยนะคะว่า Auto Jam Family Rally ค่ะ ซึ่งเราเองก็ได้ไปจัดการแข่งขันแรลลี่กันที่จังหวัดระยอง บรรยากาศนั้นสนุกสนานอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ใครไม่ได้ไปเนี่ยน่าเสียดายอย่างมากเลย แต่ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าโอมีภาพบรรยากาศเหล่านั้นมาให้คุณผู้ชมได้อิจฉากันเล่นๆสักครู่ในรายการค่ะ Auto Jam Holiday